สวัสดีค่ะ เรียนต่อขนตาออนไลน์ by ครูพิมพ์นะคะ วันนี้มากับฉากแปลกใหม่ละ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องขนตาค่ะ ว่า มันมีกี่ประเภทอะไรยังไงแล้วในท้องตลาดเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมาย แล้วสำหรับมือใหม่อย่างเรา เราควรจะเลือกซื้ออย่างไร เพื่อไม่ให้พลาดแล้วพลาดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนแบบเป็นแบบนี้ เยอะมาก ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพิมพ์คนหนึ่งที่ เมื่อก่อนก็คือซื้อ เรามือใหม่เนาะเราก็แบบอุ๊ยมันก็น่าจะดีนะมันก็น่าจะดีนะด้วยความที่เราอะต่อไม่ดีไง <laughs> เรายังต่อไม่เก่งเรายังไม่มีจุดของตัวเองมันไม่ได้คำตอบของตัวเองอะค่ะเราไม่รู้เราก็ไปหยุดจบอยู่ที่ขนตาว่าฉันลองซื้ออันนี้ฉันลองซื้ออันนี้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 แล้วจริงๆแล้วอะ คือบางกล่องก็ไม่ได้ซื้อ mix size นะคะซื้อแยกไซส์เลยค่ะ <laughs> หลังๆก็จะแบบอ๋อเราควรจะซื้อ mix size ก่อนนะคะเพื่อลองดูว่าชอบไหมแล้วเราค่อยซื้อ เอ่อแยกไซส์มาเพื่อที่แบบโอเคใช้ดีจริงๆนะแล้วเราค่อยใช้อย่างนี้นะคะสิ่งที่พิมพ์ได้มาเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพิมพ์ก็ยังเก็บไว้นะไม่ไม่ไม่ได้ทิ้งอะนะคะเพราะว่ามันก็มีมูลค่าของมันแหละแล้วเราก็คิดว่าวันหนึ่งอะเราอาจจะแบบเอาออกมาหยิบเล่นอะไรประมาณนั้นซึ่งก็ไม่เคย <laughs> มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะทำไมถึงไม่ได้เอามาหยิบเล่นเพราะว่า คือพอมันใช้ไม่ดีอ่ะพอเราจะมาซ้อมอ่ะมันก็เปล่าประโยชน์อย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าสิ่งที่เราจะใช้เราไม่ได้ใช้อันนั้นจริงๆอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไม่รู้ยี่ห้อนี้ใครเคยเห็นไหม แถบกาวมันจะมีเป็นแบบพลาสติกฟ้าๆใสๆนะคะ อารมณ์แบบนี้แล้วแถบกาวหนาเห็นไหม ช่วงนี้ค่ะแถบกาวก็คือช่วงที่ขนตาติดอยู่กับกาวตรงนี้ค่ะมันหนาพอมันหนาเนี่ยเวลาเราหยิบอะค่ะเราจะต้องหยิบ ยากขึ้นไม่รู้ ทำไมนะคะมันจะต้องหยิบสองจังหวะมันเป็น ฟิสิกส์ <laughs> เวลาหยิบมาแล้วถ้าตูดถ้าฐานกาวมันสั้นกว่านี้ค่ะเวลาหยิบมันก็จะฟึบหลุดมาเลยแต่พอฐานกาวมันหนา เวลาหยิบมันจะแบบตึ๊ดตึ๊ด มันติดสองจังหวะนะคะถ้าใครมีขนตาที่รู้สึกว่าแถบกาวหนาๆแบบนี้อยู่ที่บ้านนะคะลักษณะการหยิบคือให้หยิบสองจังหวะนะคะเอา tweezer เข้าไปหยิบเอา tweezer เข้าไปหยิบปุ๊บแล้วสอด tweezer ลงไปต่ำอย่างนี้แล้วหยิบขึ้นมาอีกทีนึงแบบนี้นะคะก็จะแก้ปัญหาได้แล้วก็พอหมดแล้วก็ไม่ต้องซื้อมาใช้อีกนะคะอันนี้ยิ่งถ้าเป็นงานจับช่อ volume นะก็คือแบบใช้ไม่ดีเลยนะคะโอเคนะ อันที่สอง นากาลากุ ใครไม่เคยใช้นี่คือแบบไม่ได้อยู่ในวงการช่างต่อขนตาแน่นอนนะคะ นา นากาลากุนี่คือแบบตีตลาดมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็กล่องราคาไม่แพง แล้ว คือทุกคนต้องได้เจอนางอ่ะ เพราะนางอยู่ในทุกตลาดทุกคนจริงๆ เกือบทุกร้านจะต้องมีนากาลากุนะคะ ราคาไม่แพง มัน ก็ดีนะคะ ใช้คำว่าก็ดีแล้วกัน แต่มันก็ไม่ได้แบบดีดีนะคะ อันนี้มันเป็นกล่อง แยกไซส์ แล้วมันเป็นสีม่วงเข้มมาก เห็นไหมคะ ลักษณะการซื้อขนตาที่มีกระดาษสีม่วงเข้มแบบนี้ แล้วขนตาเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ จะทำให้ช่างตาบอด <laughs> ช่างจะมองไม่เห็น เพราะว่ากระดาษก็เข้ม แถบกาว แถบกาวก็สีดำ ขนตาก็สีดำ กระดาษก็สีม่วงเข้ม เราไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าขนตาที่เราจะหยิบอะ มันอยู่ตรงไหน มันยังไง มันเราหยิบมากี่เส้น คือมันแบบ อันนี้คือเหมือนผู้ผลิตไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้อะค่ะ ผู้ผลิตไม่ใช่ผู้ใช้เงี้ย มันก็เลยมีอะไรออกมาแบบนี้ คือกล่องรวมไซส์เขาอะ ใช้ดี มันก็โอเคอะ ถ้าใครจะซื้อใช้พี่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ นากาลากุไม่เลวร้ายเลย ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง แต่บางทีเขาก็จะเปลี่ยนแถบกาวอันเนี้ยค่ะ สีฟ้าเนาะ บางครั้งก็เป็นสีส้ม บางครั้งก็เป็นสีอื่นๆ แล้วไอ้แถบกาวเนี้ยค่ะ บางรุ่นก็แถบหนา บางรุ่นก็แถบเล็ก ถ้ารุ่นไหนมาเจอแถบหนาเงี้ย ก็หยิบยาก บางรุ่นก็แถบเล็ก อันนี้กล่องรวมไซส์เนี่ยเขาเรียกว่า mix size นะคะ mix size จะไม่เขียนว่า mix อะ แต่ก็คือแบบมันก็จะมีแบบบอกไว้เลยว่า เอ่อ ตัวภาษาภาษาอังกฤษอะไร เลขทศนิยมอะไรนะคะ แล้วก็ มันจะไม่บอกว่าความยาวอะไร เพราะว่าเป็นกล่อง mix size เนาะ มันก็จะทำให้ กระดาษใสๆ ขาวๆ ทำงานง่ายนะคะ แต่พอถ้าเราถูกใจขึ้นมาแล้ว อยากจะซื้อแยกไซส์ <laughs> กลายเป็นกระดาษสีม่วง ซึ่งไม่โอเค มันก็เลยทำให้ พิมพ์ไม่ได้ซื้อมาใช้ต่อนะคะ เพราะว่าไหนจะเรื่องแถบกาว ไหนจะเรื่องกระดาษอะไรเงี้ย แต่บางคนอ่ะ ก็ซื้อกล่องรวมไซส์อย่างเงี้ยค่ะ มาใช้ แล้วก็อันไหนหมด อันไหนใช้ เหลือ บางทีก็ทิ้งไปเลย หรือบางทีก็เก็บไว้นะคะ พิมก็เจอคนที่เขาใช้แต่รวมไซส์อย่างเดียวแบบนี้เหมือนกันเนาะ มิงกัว มิงเกอร์ นานแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ซื้อมาเป็นขนตากล่องแรกๆ ก็ใช้ดีค่ะ แล้วก็แถบกาวหนา เห็นไหมคะ ซื้อมาหลายปีมากแล้ว แล้วอันเนี้ยไม่ได้ใช้ แล้วอันเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่า C เห็นไหมคะ C ของยี่ห้อนี้งอนไม่เท่า C ของยี่ห้ออื่นๆ เหมือนนาการากัว C ของนาการากัวจะงอนมาก งอนจนเกือบจะเป็น D-Dog ด้วยซ้ำ แต่พอเป็นอันเนี้ย C ของยี่ห้อเนี้ยแทบจะเหมือน J เกือบจะเป็น J ก็เลยทำให้รู้ว่าถ้าเราจะมี C เหมือนกัน แต่ว่าขนตายี่ห้อนี้เราหมดแล้วเอาของ C ยี่ห้อนี้มาใส่ มันอาจจะทำให้เกิดความงอนที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตขนตาที่เราซื้อมาด้วย ลูกค้าคนหนึ่งเราอาจจะต้องจบเขาภายในขนตายี่ห้อเดียวนะคะ ไม่ ไม่แนะนำให้รวมกันหลายยี่ห้อเนาะ เพราะความงอนไม่เหมือนกัน ถ้าจะใช้จริงๆนะคะ ฉุกเฉินจริงแล้วให้เราแบบให้เราส่องดูแบบนี้ค่ะ ว่ามันเท่ากันไหมเนาะนะคะ อันนี้ อันนี้ ไม่ชอบเลยนะคะ ใช้คำว่าไม่ชอบเลย เพราะว่าดึงออกมาแล้วกาวมัน ไม่โอเคอะค่ะ ขนตาก็มีเส้นฝอยๆบ้างนะคะ แล้วก็ความที่ขนตาเขาช่วงที่เขางอนขึ้นมาเนี้ยค่ะ บางเส้นอะมันมีความหยิกอะอืม มันมีความหยิกนะคะ แล้วก็ ช่วงแถบกาวที่เวลาเราดึงเราเย่อเขาออกมา มัน มันแทนที่จะมันจะหลุดมาดีๆใช่ไหมคะ กาวก็แบบไอ้แถบกาวก็กระดกขึ้นมาด้วย ทำให้เวลาเราจับช่อเนี่ย มีปัญหามากนะคะ ก็เลยได้แต่เก็บไว้ แต่ถ้าใครซื้อมาแล้ว แล้วพยายามจำเป็นจะต้องใช้มันนะ ให้เราลองค่อยๆหยิบมาแล้วก็ กระดกเขาขึ้นมานิดนึง แล้วสอดทวิสเซอร์ลงไปอีก หนีบแล้วก็กระดกขึ้นมาอีก ค่อยๆนะคะ ทำได้แต่ทำยาก งานที่ยากแล้ว <laughs> เจอแบบนี้ยากขึ้นไปอีกนะคะ อันอื่นๆก็ดีค่ะ ยี่ห้อนี้ก็โอเคไม่เลวร้ายนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ซื้อมาแล้วเหมือนแบบ ไม่ใช้เองแหละนะคะ ไม่ใช้เองไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เลือกที่จะไม่ได้หยิบเขามาใช้มากกว่านะคะ ซึ่งก็โอเค แล้วก็จะมี ขนตาแบบแปลกๆที่ซื้อมา ซื้อมาดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ที่บางคนเคยเห็นไหมคะ ในแถบจะเขียน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ในแถบเดียวกัน เห็นไหม ก็คือว่าในแถวเนี้ยจะมีเส้น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ สลับกันไปเรื่อยๆ ขึ้นสั้นลงสั้นลงสั้นลงสลับกันไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปอย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วก็ C ยี่ห้อนี้ เกือบจะ J เลยค่ะ แทบจะเป็น J เลยนะคะ แล้วก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะฝอยหน่อยแต่ ก็ฝอยเหมือน ศูนย์จุดศูนย์สาม <laughs> ฝอยเวอร์นะคะ แล้วก็อันเนี้ยที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าแบบผ่านกล้องไม่รู้จะเห็นไหมนะคะ คือปลายเขาเป็นสีม่วง ตอนซื้อไม่เห็นแล้วเราก็เขาเราอ่านไม่ออกด้วยแหละ แต่ก็เขาก็ไม่ได้บอกอะนะคะ ปลายเป็นสีม่วงพิมพ์ว่าเนี่ยมองในกล้องน่าจะเห็นเนาะม่วงม่วงถ้าต่อแล้วก็เวลากระพริบตาลืมตาจะเห็นปลายเป็นขอบม่วงม่วงเหลื่อมๆนิดนึงนะ สงกรานต์นะได้อยู่นะ <laughs> ถ้าไม่สงกรานต์ก็แบบต้องแต่งหน้าเยอะอะ T Dance T Dance T Dance ใช่ค่ะ Dance ซื้อมาใช้เพราะว่าเขามีความหลากหลายทางด้านความงอนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้อีก ไม่ใช่ด้านด้านความงอน ด้านความหนาเนี่ยมี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วก็มียาวไปถึงแบบความยาว สิบแปด มิลลิเมตรอะนะ ตอนนั้นน่ะยี่ห้ออื่นยังไม่ทำแบบยาวตั้งแต่ สิบหก ในกล่องนะคะ มี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มิลลิเมตร อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบก็ดีนะ <laughs> ก็ลองดู มันจะมี ซี ซี เออเขาเลือกความงอนด้วยมี ซี ซี มี D มีความงอนแปลกๆที่ไม่ใช่แค่ C กับ D เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยซื้อมาลองแล้วก็เลยแบบว่า ไม่ประทับใจเท่าไหร่ เพราะว่านางนางมีเส้น มีเส้นฝอยเยอะในทุกครั้งที่หยิบขึ้นมา แล้วพอมันมีเส้นฝอยแทรกเยอะๆเนี่ย มันทำให้หยิบมาไม่หมด ก็คือปัญหาเดิมๆนั่นแหละ แล้วก็กาวก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แถบกาวเงี้ย แต่ของแบบนี้คือเราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าที่ใดไม่ดี แต่มันเป็นรุ่นๆน่ะ บางบางรุ่นน่ะ บางรุ่นนาง คือนางชอบพวกเนี้ยค่ะ เขาชอบเปลี่ยนแถบกาวเอง เปลี่ยนกระดาษที่แปะมา เปลี่ยนแถบสีกาวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผู้ซื้อไม่รู้ว่าล็อตเนี้ยเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์แล้วนะ พอซื้อมาอ้าวใช้ไม่ดีเหมือนเดิม อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแบบ อืม เปลี่ยน ก็ไม่ได้ใช้ต่อนะคะ ไม่ได้ซื้อเพิ่ม ซื้อครั้งเดียวแล้วจบ ไม่ได้ซื้อเพิ่ม อันนี้คือนากา นากาลกุ เอ่อ เส้นแบนนะคะ เส้นแบน ใครชอบเส้นแบนนะคะ ลูกค้าจะเป็นประเภทแบบชอบให้หนาหน่อยต่อให้รู้ว่าต่อนะคะ เส้นแบนจะรู้ได้ไง มันจะมีคำว่า เอ่อ flat นะคะ หรือว่า ellipse อ่านออกไหม อ่านถูกไหม ไม่รู้นะคะ อยู่เพื่อบอกว่ากล่องเนี้ยนะ ไม่ใช่เส้นกลมนะ กล่องนี้คือเส้นแบนนะคะ ก็ใช้ดีค่ะ แต่ว่าลูกค้าที่ร้านของพิมพ์จะเน้นความธรรมชาติมากกว่า แล้วถ้าจะไม่ธรรมชาติลูกค้าก็จะต่อวอลลุ่มนะคะ แต่ถ้าใครยังต่อวอลลุ่มไม่ได้ แล้วลูกค้าชอบหนาชอบดำๆ ก็ให้ซื้อเส้นแบนนะคะ มาใช้เพื่อให้งานดูหนาดูดำขึ้น แล้วก็ดูไม่ธรรมชาติเนาะ แบบดูต่อรู้ต่อเลย <laughs> ให้เอาเส้นแบนมาใช้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ แล้วก็จับง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นมันแบนนะ เส้นมันก็จะกว้างขึ้นเนาะ ก็ ได้อยู่ค่ะ นาการะกุ อือฮึ อันอื่นๆก็ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อันนี้ก็เส้นแบนเหมือนกันนะคะ ยี่ห้อนี้ เนี่ยเขาจะเขียนว่า flat F L A T ถ้า matte ก็จะเขียนว่า matte ด้วยนะคะ บางขนตา อันเนี้ย matte ก็คือแบบด้านเลยอะ่ะ มันจะไม่สะท้อนแสงไฟนะคะ มิ้งไหมก็ไหมก็จะแววแววดำดำสะท้อนแสงไฟแบบหลับตาลืมตาแล้วคือแบบดำแววดำแววอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่ให้แนะนำให้ใช้ก็เป็นมิ้งอะค่ะ มันจะ มันจะไม่แววจนแบบดูผิดธรรมชาติ แต่ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่างานไหมอ่ะ มันก็จะดูดำหนาดี ดูดำหนีเลย แต่ถ้างานมิ้งก็จะมีความธรรมชาติกว่าเนาะ ทีนี้ตอนนี้พิมพ์ใช้สีชมพูอันนี้อยู่ค่ะ จบที่ตอนนี้นะคะ <laughs> ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใช้ชมพูอันนี้อยู่ค่ะ ก็คือแถบกาวเขา สั้น ช่วงแถบกาวนะคะ เป็นสั้นคือ ประมาณแค่ สองมิลไม่เกินสามมิลแถบกาว เวลาหยิบมันก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วมันแบบมันนุ่มมันละมุนมือนะคะ แล้วก็ งานจับช่อก็จับง่าย แถบกาวเขาทำให้เทคนิคการจับช่อแบบกรีดอะค่ะ จับได้ง่ายขึ้น กรีดแล้วมันจะละมุนนิ้วละมุนมือ ไม่มีกาวเหนียวเกินไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนตา เส้นสม่ำเสมอ น้อยครั้งที่จะเจอเส้นฝอย ก็เลยโอเคค่ะ แล้วก็แถบกาวอะที่เวลาดึงมาค่ะ ข้างหลังอะ แถบข้างหลังอะ อันนี้แนะนำนะคะทุกคนนะ เวลาซื้ออะ แถบกาวข้างหลังอะ ให้เป็นแววๆแบบเนี้ย เป็นเหมือนสติกเกอร์ที่เอาไว้แปะ อะไรสักอย่างเนี่ย แววๆแบบนี้นะคะ Silver sticker หรือว่า Foil sticker นะคะ เพื่อที่จะให้เราเอามาแปะบนกล่องหรือแปะบนอะไรแล้วเนี่ย ลอกได้เป็นสิบสิบครั้งอะ มันไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ขาด แต่ถ้าเป็นกระดาษอะ ขาดเนาะ สองสามทีก็ขาดแล้ว แล้วสุดท้ายก็ต้องเอาเทปอะมาแปะ มายืด <laughs> มาค้ำอย่างเงี้ยค่ะ บางทีลูกค้าหันมาจะตกใจนะคะ รู้สึกความแบบทำไมกลัง ทำไมดูกลังดังงี้ ก็แนะนำว่าเอาแบบถ้าเลือกได้นะคะ ก็เอาเป็น foil sticker หรือว่า silver sticker แทน เนาะ ก็โอเค นาน คลิปนี้นานนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ว่าพิมพ์พอแล้ว ก็จบไปแล้วนะ <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ จบไปแล้วนะคะ กับการเลือกขนตานะ ถ้าใคร อยากซื้อขนตาแบบไหนเนี่ยค่ะ พิมอาจจะหยิบขึ้นมาไม่หมดนะ แต่สามารถเลือก เออสามารถทักมาบอก ทักมาถามได้ว่า อันนี้ เอ่อ พิมพ์เคยใช้ไหม เป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกันเนาะ ก็ จะแนะนำให้นะคะ โอเคนะ บ๊ายบายมากๆค่ะ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ